ยังอ่อนๆนะคะ ก็เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้เพื่อดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายนะคะเดี๋ยวจะให้ลองต้ม พอดีใน 18 ชนิดมีเห็ดหลินจือ แล้วก็ได้ตัวอย่างเห็ดหลินจือมาก็เดี๋ยวอยากจะให้ทุกท่านได้ลองต้มแล้วก็ชิมนะคะ เห็ดหลินจืออย่างเดียวจะมีรสขม นะคะ ถ้าเอามะตูมเติมลงไป นะคะรสขมตรงนั้นก็จะลดลงแล้วก็กลิ่นก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะให้ลองนะคะ เพราะว่าบางทีการดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรที่เราใช้ตัวเดียวเดียวรสชาติอาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจแล้วก็สามารถที่จะแต่งรสแต่งกลิ่นได้เช่นกันนะคะ ต่อมาเป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งในบ้านเรามีสองสีเนาะในปัจจุบันสีออกแดงๆไส้แดงๆข้างในตรงนี้กับ
ฝรั่งขี้นก
แบบที่เป็นสีขาวนะคะ จริงๆแล้วฝรั่งที่ไส้แดงๆเนี่ยค่ะ สมัยก่อนเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะเดี๋ยวนี้ในเมืองไม่มีแล้ว แต่ถ้าเราออกไปตามอำเภอรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยไปอย่างแบบ อมก๋อยกัลยาณิวัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังมีอยู่นะคะ ที่เป็นเขาเรียกฝรั่งขี้นกลูกเล็กๆ แล้วก็ไส้ข้างในสีแดงๆนะคะ สีแดงๆตรงนี้ก็จะมีสารในกลุ่มฟีนอลิกนะคะ พวกแอนโทไซยานินอยู่นะคะ แต่ในปัจจุบันในเมืองที่เราซื้อก็จะเป็นฝรั่งแบบนี้นะคะแต่ฝรั่งทั้งสองมีวิตามินซีมีเหล็กแล้วก็มีแคลเซียม
กิมจู
นะคะ ฝรั่งถ้ามันดิบรสมันเป็นไงบ้างคะ
ฝาด
อร่อยไหมคะ ไม่อร่อยมันฝาดใช่ไหมคะ นะคะ พวกที่ฝาดฝาดทั้งหลายค่ะ มันมีฤทธิ์ในการฝาดสมาน
สมาน
นะคะ พวกที่ฝาดสมานเวลาที่ท้องเสียแล้วไม่มียาอยู่ประจำบ้านนะคะ พวกสมุนไพรที่มีรสฝาดเนี่ยช่วยได้นะคะ อย่างชาเมื่อกี้ที่เราพูดถึงชาดำชาเขียว ถ้าเราแช่ชาปกติเราชงชาเราไม่ได้แช่นานเนาะเราแช่สัก3 นาที พอสัก3 นาทีที่เราดื่มเนี่ยค่ะเราได้สารต้านอนุมูลอิสระออกมาได้ดี
แต่ถ้านานเกิน 5 นาที
นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราแช่ชานานๆเกิน5 นาทีไปอะค่ะสารในกลุ่มแทนนิน
จะมีแทนนิน
หรือสารที่เราเรียกว่าเป็นสารกลุ่มฝาดสมานจะออกมาได้ดีนะคะ ตอนนั้นละค่ะมันจะไปช่วยในเรื่องของ บรรเทาอาการท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ ถ้าฉุกเฉินอยู่บ้านนะคะปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ยนะคะ ฝรั่งก็เช่นกันนะคะ ถ้าเป็นใบฝรั่งนะคะ ผลดิบเนี่ยค่ะจะแก้ท้องเดิน แต่ถ้าผลสุกแล้วนะคะ ในนั้นก็จะมีพวกสารที่เป็นกลุ่มที่เป็นสารออกเมือกๆหน่อยเนี่ยค่ะ
ยาระบาย
มันก็จะมีฤทธิ์ระบายอ่อนๆนะคะ นอกจากนั้นใบฝรั่งนอกจากแก้ท้องเสียแล้วมีประโยชน์อะไรอีกคะ
เอ้ย
ดับกลิ่นนะคะดับกลิ่นปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างคนที่ดื่มเหล้าหรือทานกระเทียมมาแล้วยังไม่อยากแปรงฟันหรือไม่อยากให้ใครใบฝรั่งเนี่ยช่วยได้ดีเลยนะคะนั้นเขาถึงมักจะนิยมเอาสารสกัดจากใบฝรั่งไปผสมในพวกยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะการทำน้ำฝรั่งนะคะอย่าใช้ภาชนะที่มันเป็นเหล็กนะคะมันจะทำให้สีออกมาไม่สวยสีมันจะออกเป็นออกดำๆค่ะ นะคะ